หกสิบหก หกสิบหกภาคสอง เรื่องกุมภโฆสกะนะครับ โฆสกะนะครับ ผู้ป่าวร้องนะ่ะกุมภะแปลว่าหม้อ ดูเนื้อเรื่องย่อๆพูดให้ฟังก่อนนะเรื่องย่อๆนะครับเรื่องนี้ก็ พระเจ้าประทับอยู่ไหนครับเวฬุวันในวัดเวฬุวันนะครับ วัดเวฬุวันดูด้วยจะแปลทีหลังนะพูดให้ฟังก่อน ก็ปรารภถึงกุมภโฆสกะเศรษฐี ชื่อเลยนะครับ ในเรื่องย่อๆก็ ในเรื่องนี้นะครับมีความพิสดารว่าในเรื่องในเรื่องนี้นะในเมืองราชคฤห์นะครับ โรคอหิวาตกโรคครับ เกิดขึ้นนะรู้จักไหมโรคอหิวาตกโรคอะ ท้องร่วงท้องเสียนะครับ อหิวาตกโรคนะครับท้องสกปรกนั่นแหละ โรคแมงวันอะไรต่างๆนะครับอหิวาตกโรค เกิดขึ้นในเรือนของ นะครับเศรษฐีในเมืองราชคฤห์นะครับ เมื่อโรคนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับ สัตว์ก็ตายครับ แมงวันก็ตายสุดท้ายเริ่มต้นจากสัตว์เล็กก่อนนะครับแมงวันจนถึงสัตว์ใหญ่เลยวัวครับ วัวควายก็ตายเหมือนกัน นะครับสัตว์เดรัจฉานนะครับตายก่อน ต่อมาใครตายครับทาสกรรมกรคนใช้ นะครับคนใช้ทาสกรรมกรตายนะครับ ตายก่อน เติมดับไปนะครับสัตว์ก่อนแล้วก็คน นะครับคนแล้วก็ตายไปตามลำดับนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็ เจ้าของบ้าน ตายในภายหลังครับ เจ้าของบ้านนะครับตายในภายหลัง เพราะฉะนั้นนะครับโรคนั้นก็ เกิดที่ใครล่ะ เศรษฐีด้วยแล้วก็ภรรยาของเศรษฐีด้วยครับ เกิดขึ้นป่วยเป็นโรคอหิวาตกโรคนั่นแหละ คนพวกนั้นเนี่ยนะครับก็เมื่อเป็นโรคแล้ว ไม่ใช่โรคโควิดนะครับ เออโรคอหิวาตกโรคนั่นแหละ เกิดขึ้นแล้วครับก็ไม่มีใครแล้วเหลือแต่ลูกชายครับเหลือแต่ลูกชายบุตรนะครับ มองดูลูกครับมายืนอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ทำไมล่ะพ่อแม่ทำไมครับร้องไห้ครับ ร้องไห้น้ำตาท่วมหน้าเลย ก็บอกพูดกับลูกนะครับ บอกว่า โลกนี้นะครับเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยจะรอดชีวิตได้ทำไมครับ ต้องทำไมครับทำลายฝาเรือนครับ เออทำลายฝาเรือน ทุบฝาเรือนออกไปเลยครับไม่เอาทำประตูนะครับ เออ เป็นตอนที่มีพวกอมนุษย์อยู่ครับ ทุบฝาเรือนออกไปครับหนีออกไปถึงจะรอดชีวิตได้ครับ แม่ก็บอกงั้นนะ แม่ก็พ่อแม่ก็เลยบอกว่า เจ้าก็ทำไมครับรีบออกไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงเรา ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ครับหนีไป ครับไปเป็นอยู่ยังไงมีชีวิตอยู่นะครับถึงกลับมาใหม่ นะครับหนีไปก่อนถึงกลับมาใหม่ครับ ทรัพย์สมบัติเราฝังไว้แล้วทรัพย์สมบัติสี่สิบโกฏครับเราฝัง นะครับไว้ในที่นู้นแล้วบอกไว้เรียบร้อยนะ เจ้าทำไมล่ะ มีชีวิตรอดถึงทำไมครับกลับมาเออกลับมาขุดเอาไปใช้ นะครับพ่อแม่ก็บอกงั้น ลูกชายเป็นไงครับก็ฟังคำของพ่อแม่เสร็จแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ครับ ไหว้พ่อไหว้แม่เสร็จแล้วก็นะกลัว ภัยคือความตายเลยครับทำลายฝาเรือนครับ หนีไป ทำลายฝาเรือนวิ่งหนีไปเลยครับไปอยู่ใน ใกล้ๆภูเขาทึบป่าทึบแห่งหนึ่งครับ ไปอยู่นั่นทั้งหมดครับสิบสองปีนะครับภวาทสาวสานินะ สิบสองปีครับแล้วก็ กลับมายังที่อยู่ของ พ่อแม่ครับกลับมายังที่อยู่ของพ่อแม่ หายไปสิบสองปีนะครับสิบสองปีเลยนะ นะครับโรคก็จะหายหมดนะครับมันไม่ใช่หายนะเพราะว่ามันทำไมคนตายเยอะครับสิ่งตกตกไปเยอะนะ คนตายเยอะประเทศไทยเคยมีครับแต่ก่อนนี้ที่กรุงเทพนะวัดสระเกศที่มีแรงกินนะ โรคหาครับโรคนี่แหละครับ โรคหาระบาดครับ ไก่ตายอะไรตายที่วัดเคยเป็นครับตายกันหมดครับ เออตายตายอะไรตายครับแบบนี้นะ นะ ก็ มันก็มีมันก็เน่าใช่ไหมเน่ามีแรงมากินมีอะไรมากินครับ เยอะแยะมากมายนั่นแหละนะครับทำให้เกิดสิ่งสกปรกเข้ามาเข้า อมนุษย์ภูตผีปีศาจมากินครับของสกปรกเปรตสุรกายพวกนี้นะ เข้ามาด้วยครับ <coughs> ต่อมานะครับ <coughs> ใครๆก็ ไปใน ใครล่ะลูกชายนะครับไปตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มอยู่ไม่ได้เด็กอยู่ครับ ใครๆก็ไม่สามารถจะจำได้ครับเพราะว่าเขากลับมาเนี่ยในเวลาที่ทำไมล่ะมีผมมีหนวดมีเครายาวแล้วโตแล้วครับ อันนั้นเป็นเด็กอยู่หายสิบสองปีครับ กลับมาอีกทีก็เป็นไงล่ะมีหนวดมีเครางอกขึ้นแล้วจำไม่ได้ครับ เเด็กนั้นก็ ไปยังสถานที่ที่ฝังทรัพย์สมบัติไว้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าจำได้ครับพ่อแม่บอกไว้แล้วตามที่พ่อแม่บอกไว้อยู่ตรงโน้นนะ ก็ไปถึงก็รู้ว่าอ๋อทำไมครับยังอยู่ครับเออ ทรัพย์สมบัติยังอยู่นะ ยังไม่หายไปไหนครับยังอยู่ ก็เลยคิดว่าอะไรล่ะ คิดว่าครับใครๆก็ ไม่จำเราไม่ได้ครับถ้าเราทำไมขุดเอาทรัพย์สมบัตินี้ขึ้นมาเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะใช้สอย นะครับ คนทั่วไปก็ทำไมล่ะ <coughs> นะครับก็จะ จับเราเบียดเบียนเราได้ครับ ว่า ขุมทรัพย์พวกเนี้ย ทรัพย์สมบัติพวกนี้คนที่ ยากจนคนหนึ่งนะครับขุดขึ้นมา ก็เอาไปใช้ครับแบบนี้นะจะโดน เบียดเบียนแล้วก็ขโมยเอาทรัพย์ไปอีกต่อหนึ่งครับถ้าอย่างนั้นก็คิดงี้แล้วก็ทำไมครับ ยันนูนักอะไรหนอทำไมอ่ะเราก็ทำไมครับค่อยๆทำการรับทำการรับจ้างแล้วก็ทำไมครับค่อยๆเป็นอยู่ไปเรื่อยๆ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับก็เลยต้องนุ่งห่มผ้า ครับผ้าเก่าๆผืนหนึ่งครับ ผ้าเก่าผืนหนึ่งนะครับก็ถามว่า คนที่ทำไมครับต้องการคนรับจ้างมีอยู่ไหมจะไปรับจ้างเขาทำงานครับ เออไปรับจ้างเขาทำงานมีอยู่หรือเปล่านะครับ พอไปถึงถนนของคนรับจ้างครับนะที่มีนายจ้างอยู่แล้วนะ ต่อมาใช่ไหมครับนายจ้างพวกนั้นก็เห็นนะเด็กคนนั้นแล้วทำไมครับก็เลยกล่าวว่าทำไมล่ะถ้า นะถ้าเจ้าทำไมทำการงานสักอย่างหนึ่งแก่พวกเราได้ใช่ไหมครับเราจะให้ นะครับพัด นะครับอาหารแล้วก็ค่าจ้างด้วยเวทนังนะครับให้อาหารแล้วก็ค่าจ้างด้วยครับ ก็เด็กหนุ่มคนนั้นก็ถามครับการงานอะไรล่ะให้ทำการงานอะไรครับ เออ คนพวกนั้นก็บอกว่าไม่ยากเลยการงานเลยครับการงานอะไรครับลุกขึ้นครับ เออ การงานคือเป่าร้องนะครับเรียกคน เรียกคนเนี่ยเออหลวงพ่อหวนเรียกทุกวันทุกวันใช่ไหมไม่ลุกมันจะโดนรับรางวัลหนักแล้ว เออไม่ทำอะไรเช้าไม่ลุกกันอ่ะ เนี่ยแหละครับการงานเนี่ยเรียกคนครับมีนะครับเขาจับจ้างเนี่ยนะรับจ้างเนี่ยให้ให้เด็กคนเนี้ยครับ มาร้องเรียกคนให้ตื่นตอนเช้าครับ แต่คนนายจ้างบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าสามารถทำได้นะครับ ก็คือนะครับต้องลุกขึ้นแต่เช้าลุกขึ้นก่อนเขานะ เออได้ไม่ต้องลุกขึ้นก่อนเขาด้วยครับตีสี่ครึ่งตีสี่ลุกแล้วไปเรียกครับ ลุกแต่เช้าเลย นะครับแล้วก็ <coughs> นะครับ เที่ยวไป บอกร้องเรียกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายตาตานะครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทุกท่านทั้งหลายจงลุกขึ้น จงเทียมเกวียนเรียกคนไหมครับลุกขึ้นเทียมเกวียนเตรียมข้าวของ เทียมเกวียนเทียมโค เตรียมข้าวของครับในเวลาที่จะไปนะครับเพื่อหาหญ้านะครับ ของพวกม้าพวกช้างเป็นต้นนะครับ พวกนี้แหละ อามานะครับ แม่ทั้งหลายคือผู้หญิงครับเออแม้พวกท่านทำไมล่ะจงลุกขึ้นผู้หญิงก็ทำอาหารครับจงลุกขึ้นหุงข้าวต้ม หุงข้าวสวย แบบนี้ครับ เป็นไงเด็กหนุ่มนั้นเป็นไงอ่ะ สบายครับ ก็บอกว่าไง เอ่อได้นะครับได้เลยสามารถทำได้ครับรับได้สาธุสาธุติครับรับสามารถทำได้ครับ ต่อมาใช่ไหมครับ พวกนายจ้างทั้งหลายครับก็ให้ เรือนไว้หลังหนึ่งนะครับ ให้เป็นที่อยู่ของเด็กหนุ่มนั่นแหละเด็กหนุ่มนั้นก็ทำไมครับ ได้กระทำการงานนั้นทุกทุกวันครับการงานคืออะไร นี่วีโก้ ทำการงานอะไรเราพูดไปเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย เออทำไมเออขนาดนี้ รับจ้างทำอะไร เออ ทำอะไร เออปลุกคนครับดูไม่รู้เรื่องเลยครับถามมันไม่รู้เรื่องเลยที่ดูดิ เออ ขนาดนั้นเชียวเหรอครับเออเหมือนที่ฉลาดแต่ไม่รู้เรื่องเลยครับเออไปทั่วครับ คนติดยาคนอะไรมาเลยครับก็ตกไปทั่ว นั่นแหละครับติดยาครับ <coughs> ครับ เอานะครับเรื่องย่อๆตอนหนึ่งครับนะตอนนี้ก่อนนะ